ได้เวลามาทำคลิป อี พี สอง สำหรับเครื่องนี้ของคุณประเสริฐ จังหวัดกาญจนบุรีครับ ยี่ห้อ Anern รุ่น EVO หกพันสอง เครื่องนี้ก็เสียตามมาตรฐานสากลครับ เสียหลายตัวเลยครับ ภาค ดี ซี to ดี ซี สิบ ตัวครับ แล้วก็ภาค ไอ จี บี ที ภาค ดี ซี to เอ ซี อีก ห้า ตัว อย่างอื่นอีกนะครับ ก็เปิดทิ้งไว้ครับ ตอนนี้แบตเต็มละ ก็ไม่มีการชาร์จแล้วครับ เดี๋ยวเรามาเปิดโหลดไว้นะครับ เป็นหลอดไฟนี้ตั้งแต่เช้านะครับ นะตามตามคลิปแรก เดี๋ยวผมจะลองเปิดโหลด เพิ่มโหลดเข้าไปนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้ไฟจากแผง มันจ่ายให้โหลดเลยครับ เนื่องจากว่าแบตเตอรี่เต็มครับ ไฟจากแผงมาห้าร้อยสิบหกครับ มันเลี้ยงในวงจรด้วยครับ จ่ายให้โหลดเกือบสามร้อยครับ โอ้ลองเพิ่มห้าร้อยหรอใจเพิ่มเป็นห้าร้อย เจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ดวัตต์นะ เมื่อเราใช้โหลดเยอะนะครับ เครื่องมันก็จะดึงไฟจากแผงจ่ายให้โหลดก่อน เหลือเท่าไหร่ก็ชาร์จลงแบต แต่นี้แบตเต็มแล้ว แบตเต็มแล้วนะครับ มันเลยไม่มีการชาร์จ มันพยายามคุมไม่ให้เกินครับ ไฟ เอ ซี ไม่มีการใช้นะครับ มารอ standby รออยู่เฉยๆ แบตเตอรี่ก็ไม่มีการใช้นะครับ เพราะว่าแบตมันเต็มแล้วนะครับ ปกตินะครับ เอาละ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบโหลดกัน เอาปิดไฟ ปิดโหลด ทั้งหมด ทั้งหมด ครับ ตอนนี้ปิดไฟ เอ ซี และแผง เอาลงทั้งหมดเหลือแต่แบตเตอรี่อย่างเดียวนะครับ ตอนนี้โหลดเป็นศูนย์นะครับ ใช้แบตเตอรี่ล้วนๆ เดี๋ยวเรามาทดสอบโหลดกันครับ ที่ ห้าพัน วัตต์ ห้า นาที เปิดโหลดที่ สองพัน มาละพัดลมเร่งแล้วครับ อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ครับ เพิ่มอีก สองพัน เป็น สามพันเก้าร้อย ครับ กินกระแสแบตเตอรี่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด แอมป์เพิ่มอีก ห้าร้อย เป็น สี่พันสามร้อย ครับ เพิ่มอีก ห้าร้อย เป็น สี่พันเจ็ดร้อย บวกอีก สองร้อย เอาละครับ สองร้อย เดี๋ยวเรามาจับเวลากันนะครับ ทดสอบที่ห้านาที มันต้องปิดก็ได้ มันอยู่เฮ่ก่อน <coughs> เออ เนี่ย นะ ทดสอบยาวๆครับ ห้านาที ในขณะที่ทดสอบ ห้า นาทีนะครับ ก็จะไม่มีการตัดต่อดูที่ในการจับเวลานะครับ ยังช็อตอยู่ไหม ที่ไดโอดอะที่เราถอด
ไม่มีช็อต
ช็อต ช็อตอยู่ใช่ไหม
ไม่หลุด
ถอด ไอ ซี ออกมา ไอ ซี ยังไม่เคยถอด มันจะมีกาวอยู่ ไม่ให้มีโอถอด
ไหน
ผ่านไปหนึ่งนาที กินกระแสแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยสอง แอมป์ เครื่องนี้นะครับ เปิดทิ้งไว้ตั้งแต่เมื่อคืนครับ แล้วก็โหลดที่ หนึ่งร้อย วัตต์ อี โว หกพันสองร้อย เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน ว่าจะจ่ายได้เต็มที่ที่กี่วัตต์ นะ ถ้าเป็นเครื่องอื่นนะครับ จะอยู่ประมาณ หกพัน หกพันสองร้อย ถ้าเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ จะอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย เครื่องนี้ค่อนข้างช้ำนะครับ ไลท์ปริ้นช้ำมาก นี้เราดามขาฝั่งหม้อแปลงด้วยนะครับ ที่ต่อเข้ามอสเฟต ทั้งสิบตัว ครับ ขาหม้อแปลงหนึ่ง หนึ่งตัวนะครับ หนึ่งข้างจะใช้มอสเฟตอยู่ห้าตัวครับ อีกข้างหนึ่งก็ห้าตัว รวมกันเป็นสิบตัว แล้วก็ ไอ จี บี ที มอสเฟต อะไรต่างๆ ก็ใช้เบอร์ใหญ่นะครับ เบอร์ใหญ่เบอร์มาตรฐานที่เราใช้กันครับ ก็ถือเป็นการ modify ไปด้วยครับ ถ้าไม่แน่จริงนะครับ ก็ไม่ทดสอบให้ดูแบบนี้ นะ เรียกว่าของแท้ของแท้ นี่ครับ ห้าพันสามสิบ วัตต์ กระแสแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยสอง แอมป์ ผ่านไปสามนาทีนะครับ ก็ทดสอบให้ดูเฉยๆนะครับ ว่าเครื่องมันสามารถทำงานได้ครับ แต่ไม่แนะนำให้ใช้ถึงขนาดนี้ ครับ เครื่อง หกพันสองร้อย ก็คิดว่ามันเป็นเครื่อง ห้าพัน ก็แล้วกันนะครับ ใช้โหลดอยู่ประมาณ สามสี่พัน ก็พอครับ อย่าให้เกินนี้ ถ้าใช้โหลดแบบนี้ยาวๆก็ไม่ไหวนะครับ อีกอย่างหนึ่งเครื่องนี้ครับ ไม่มีพลาสติกครอบด้านในด้วยครับ การระบายความร้อนก็จะแย่กว่าเครื่องอื่น นะครับ เห็นไหม พอเปิดฝานะเสียงพัดลมเปลี่ยนเลย เพราะว่าการระบายความร้อนมันจะระบายไปทั้งหมด เครื่องอื่นมันจะมีพลาสติกครอบอยู่แบบนี้ ก็คือให้ ลมมันผ่านเฉพาะซิงค์ระบายความร้อนเท่านั้นครับ นี่อย่างเช่นเครื่องนี้ อย่างเช่นเครื่องนี้เห็นไหมครับ ดูนะครับเขาจะมีพลาสติกครอบไว้ แล้วก็จะให้ลมผ่านเข้าด้านบนผ่านซิงค์ครับ ออกมาที่พัดลม อันนี้มันจะมีฝาปิดด้านล่างไว้ครับ เขาจะไม่ให้มันระบายทั้งหมดครับ ตัวไหนที่มันร้อน เขาก็จะระบายชุดนั้นครับ เหมือนกันทุกเครื่องเลยนะครับ ที่ระบายความร้อนด้วยลมครับ ก็จะมีพลาสติกครอบไว้ ถ้าไม่มีมันก็ระบายทั้งหมด ทำให้การระบายความร้อนไม่ดีครับ อุณหภูมิอาจจะสูงกว่าปกติ ยี่สิบเจ็ดองศา อันนี้ห้าสิบสามเลยมั้ย
อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ ที่ดูดตะกั่ว
ซับ ที่ซับตะกัว
ที่ดูดตะกั่วจำนี่ นี่ตัวนี้ครับ
เอาละครับผ่านไปห้านาทีเดี๋ยวเพิ่มโหลดอีก ห้าร้อย เป็นห้าพันห้าครับเพิ่มอีกห้าร้อย เป็นห้าพันเก้าครับยังไม่เตือนนะครับ
อืม
ลองเพิ่มอีกหนึ่งร้อย ด้านล่าง
มีมีมีสองร้อย
ตัวที่สามอ่าสองร้อย หกพันหนึ่งร้อยครับยังไม่เตือนเพิ่มอีกหนึ่งร้อย สามตัวที่สาม เอาละเตือนแล้วครับอยู่ที่หกพันสอง แต่ไม่น่าจะตัดครับเพราะว่ามันก้ำกึ่งครับเครื่องหกพันสองจะตั้งตัดไว้ที่หกพันสอง ไม่ตัดเห็นไหมครับ ก็คือมันพอดี ผมจะเพิ่มโหลดเข้าไปนะครับ ปิดปิดหมดนะก่อน โหลดมันเยอะนะครับ <laughs> เอาละตอนนี้อยู่ที่ประมาณ หกพัน ขึ้นมาละ ห้าพันเจ็ด ห้าพันแปด ห้าพันเก้า แล้วก็จะลดลงไปนะครับ อ่า ลดลงไปละ เอาละครับ ทีนี้ต้องมาลุ้นกัน เป็น หกพันสี่ร้อย ครับ ถ้าแบบนี้ตัดแน่นอน อ่า ตัดแล้วครับ ปิดก่อนนะครับ จะมาดูกันอีกที ว่าพังไปหรือยังครับ เปิดโหลดทิ้งไว้ที่ สี่พัน นะครับ อ่ะ โหลดรออยู่ที่ สองพันสี่ร้อย ครับ ยังไม่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวเรามาลองการบายพาสกันดีกว่านะครับ จ่ายไฟ เอ ซี เข้ามา ตามมาตรฐานนะครับ ถ้าเราตั้งค่าถูกต้อง เวลาโหลดเกินมันจะตัดไฟฟ้าไปจ่ายแทนนะครับ เดี๋ยวให้ช่างโอ เพิ่มโหลดเข้าไปนะครับ อันนี้โหลดอยู่ที่ สี่พันสามร้อย มีไฟ เอ ซี เข้าร่วมนะครับ เพิ่มโหลดเข้าไปอีก ห้าร้อย เพิ่มอีก ห้าร้อย ห้าพันสองร้อย นะครับ เพิ่มอีก ห้าร้อย ห้าพันเจ็ดร้อย ครับ ยังไม่ตัดนะครับ เพิ่มอีก ห้าร้อย หกพัน นะครับ ยังไม่ตัดนะครับ เพิ่มอีก หนึ่งร้อย เตือนแต่ไม่บายพาสนะครับ อันนี้เราอาจจะ ไม่ได้ตั้งค่าไว้นะครับ ปิดก่อน หกพันสามร้อย นะครับ ยังไม่บายพาสครับ นี่นะครับ ที่มันไม่ตัด เดี๋ยวพามาดูครับ มันไม่ตัดบายพาส อยู่เมนูที่หกนะครับ ถ้าโหลดเกินก็ให้รีสตาร์ท มัน มันตั้งเป็น disable ไว้นะครับ อีกอันนึงนะครับ ถ้าความร้อนเกินก็ให้ตัด มัน มัน disable ไว้ แล้วก็มีอีกอันนึงครับ นี่เมนูยี่สิบสามนะครับ เป็น บี วาย ดี ครับ เขาปิดไว้นะครับ มันเลยไม่มีการบายพาส ครับ ก็คือไม่ได้ป้องกันอะไรสักอย่างครับ ก็แล้วแต่นะครับ ถ้ามีชิโน timer อะไรต่างๆที่อยู่ข้างนอก ให้มันตัดข้างนอกดีกว่าให้เครื่องตัดครับ ก็ฝากกันไว้ด้วย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกับผมช่างเอลำพูน สวัสดีครับ